มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์หนูเทพเนี่ยกดเล่นหมากรุกออนไลน์แล้วดันไปเจอ เอ ไอ สำหรับ เอ ไอ ที่อาจารย์หนูเทพได้เจอเนี่ยก็เป็น เอ ไอ testai นะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ ไอ ที่รันอยู่บนเว็บไซต์ playok นะก็คือต่อสู้กับผู้เล่นมากหน้าหลายตาครับ จนคะแนนค่อนข้างสูงมากนะ ในเกมนี้ครับ เอ ไอ testai เนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่เดินก่อนนะ แต่เพื่อให้มันง่ายต่อคุณผู้ชมเนี่ยผมจะให้อาจารย์หนูเทพเนี่ยครับเขาเป็นสีขาวแล้วกันนะ ดูในเกมจริงเนี่ยก็จะอยู่ในเว็บไซต์ playok นะครับ แต่อาจจะไม่ได้บอกว่า ไอ ดี อะไรนะ ในตาเดินแรกเนี่ย เอ ไอ testai เนี่ยเขาเดินเบี้ยหน้าเม็ดขึ้นมาก่อนครับ ทางด้านอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็เดินเบี้ยหน้าเม็ดมาเช่นกันครับ และในตาเดินที่สองเนี่ยคือ เอ ไอ testai เนี่ยเขาเดินเม็ดมา ก็ถือว่าเป็นตาเดินแปลกๆนะฮะสำหรับการเดินเม็ดตาเดินนี้ครับ โดยส่วนใหญ่หมากรุกเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยเดินตัวหมากมาแบบ มาขัดแข้งขัดขาม้าโคนตัวเองอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปเปิดเม็ดก็อาจจะเปิดแบบทางขวามืออะไรเงี้ยฮะ ในตาเดินที่สามนะครับ เอ ไอ ก็ขึ้นเม็ดนะ อาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ขึ้นเม็ดด้วยครับ ทางด้าน เอ ไอ เนี่ยก็พยายามเปิดทรงมานะ บอกว่าเฮ้ยอยากจะเล่นม้าโยงขวานะ แต่ทางด้านของหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเนี่ย ก็เห็นว่าเป็นม้าขวาเนี่ยก็เลยต้องใช้หมากที่อยู่ในคอร์สเรียนของตัวเองนะ ก็คือม้าเทียมรูปแบบใหม่นะครับ หมากฝ่ายสีแดงก็ขึ้นโคนครับ ก็ยังไม่บ่งบอกนะว่าจะเป็นม้าขวาจริงๆหรือเปล่า คืออาจจะดิฟโคลนขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะ สีขาวอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็เลยอ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ยอมเปิดเผยว่าคุณจะเดินหมากอะไรเนี่ย ก็ขอเดินโคนดูใจไปก่อนแล้วกัน สีแดงก็เดินโคนนะครับ สีขาวก็เดินเบี้ยนะ ตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตาเดินที่สามารถสอกกลับได้นะ คือเขาจะพยายามล่อให้ เอ ไอ เนี่ยแทงเบี้ยสูงแบบนี้ ซึ่งการเดินแบบนี้ครับ ถ้าเกิดไปเดินเบี้ยสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียเปรียบหมากฝ่ายสีขาวได้ ทางด้าน เอ ไอ เนี่ยก็เลยพิจารณาแล้วก็เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มาครับ เป็นเบี้ยตำแหน่งชอชิงหกมาชอชิงห้านะ ทางด้านหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพก็บอกโอ้โหอยู่ไม่ได้ละ รู้สึกว่าจะมาเปิดแบบลุกล้ำอาณาเขตก็ขอกินตัดเลยดูเชิงก่อนว่าหมากฝ่ายสีแดงเอาไงนะ สีขาวก็เดินมาครับตำแหน่งนี้ก็เดินแบบตามแบบคอสเรียนเลยนะ หมากฝ่ายสีแดงก็ขึ้นมาบ้างครับ ทางด้านของสีขาวเนี่ยก็เลยพิจารณานะใช้ในส่วนของโคนนะครับขึ้นมาผูกเม็ดนะ สีแดงก็ไม่รอช้าขึ้นโคนมาเช่นกันครับ และในตาเดินนี้ก็เป็นตาเดินที่ก็ค่อนข้างดีนะ นี่ครับเดินเบี้ยเข้ามาครับ ก็หวังว่าจะทำทางเม็ดในอนาคต คือไอเดียก็คือว่าถ้าเกิดว่าแดงไปกินอะไรแบบเนี้ยในอนาคตเนี่ยขาวก็จะมีแบบทางเม็ดมายืนอะไรพวกเนี้ยตำแหน่งเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าผมแบบจำไม่ผิดนะครับ สีแดงเนี่ยก็เลยอ่ะโอเคงั้นแบบขึ้นขุนอ่ะขึ้นตานี้นะ สีขาวอาจารย์หนูเทพก็ขึ้นโคนนะครับ ตำแหน่งเนี้ยหมากฝ่ายสีแดงขึ้นม้าครับ อ่าพอไปขึ้นม้าตรงเนี้ยถามว่ายังแทงเบี้ยใส่ม้าได้ไหมยังไม่ได้นะเพราะว่าเรือที่ตำแหน่งกอไก่หนึ่งเนี่ยมันขาดอยู่นะแต่ทว่านะครับสิ่งที่หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาต้องการทำเนี่ยคืออย่างที่บอกคือเขาต้องการเอาเม็ดยืนตานี้ การที่จะเอาเม็ดยืนตานี้ได้มันจะต้องผ่านเบี้ยตัวนี้ก่อนแล้วเบี้ยตัวนี้อะไรผูกอยู่เบี้ยในตำแหน่งขอไข่หกผูกอยู่เพราะงั้นเนี่ยการโจมตีก็เลยมาจากทางนอกกระดานนะครับไม่ใช่นอกกระดานดิริมกระดานถ้าการโจมตีจากนอกกระดานนี่เป็นงี้ <laughs> เอาหยิบเข้ามาวางอย่างนี้หมากฝ่ายสีแดงก็ไม่รอช้านะทิ่มเบี้ยขึ้นมาครับก็พยายามเปิดมาในลักษณะนี้ก็แน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่ชัวร์อยู่แล้วก็คือว่าต้องโดนกินนะเพื่อทำลายหน้าเบี้ยก่อนแต่ถ้าว่าครับหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยครับไม่ได้เอาเม็ดมาต่อตำแหน่งนี้นะถ้าเอามาต่อเนี่ยอันนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสีขาวเนี่ยก็พิจารณานะเดินเบี้ยเนี่ยลงมาไล่เม็ดนะเม็ดถูกถอยนะตำแหน่งเนี้ยสีขาวขึ้นโคนนะก็ดูเหมือนว่าหมากฝ่ายสีขาวจะพยายามยึดทางไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยรูปทรงของหมากรูปเนี้ยมันมีความเท่ากันอยู่นะแม้ว่าตรงเนี้ยจะเป็นแท่นโคนแต่ว่าดูฮะโคนต้องไปเจออะไรโคนต้องไปเจอกับเม็ดนะเพราะงั้นรูปทรงเนี้ยผมตีว่าเท่ากันแล้วกันนะสีแดงเดินเบี้ยครับล่อให้แบบว่าทิ่มมาเอาไหมเอาไหมเงี้ยแต่สีขาวเนี่ยก็ safe safe นะ play safe นะโดยการถอนม้ามาก็กะว่าจะเอาม้ามายืนตำแหน่งนี้นะสีแดงโยกเรือครับแล้วหมากฝ่ายสีขาวจานุเทพเนี่ยก็ทำการเดินม้าขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยพอไปเดินม้าเสร็จเนี่ยครับสีแดงก็ทำการโยกม้านะสีขาวก็โยกม้ามาอีกหนึ่ง step นะคือกะว่าจะเอาหมากเนี่ยทะลวงเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าดูแล้วก็ค่อนข้างทะลวงยากแต่ว่าถ้าเกิดเอาหมากทะลวงเข้ามาจริงเนี่ยอย่าลืมนะว่าม้าเนี่ยผูกเบี้ยตรงนี้อยู่นะยังทะลวงไม่ได้นะสีขาวก็ขึ้นขุนครับหมากฝ่ายสีแดง testai ก็ทำการเดินม้าขึ้นมาครับทำให้อาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ใช้นะเรือในส่วนของเรือเนี่ยเข้ามากดก่อนนะ เอ ไอ ถอยม้าครับสีขาวเนี่ยขยับขุนนะขยับขุนเนี่ยเป็นตาเดินชั้นสูงนะก็คือว่าก็เนี่ยรูปหมากมัน fix หมดแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้คือถ้าเกิดว่าสีแดงขยับผิดแม้แต่นิดเดียวอันนี้อาจจะลุกล้ำเข้ามาเลยเช่นเดินเม็ดถอยเงี้ยอันนี้ก็ดูซื่อบื้อกันไปเนาะหรือหรือไปเดินอะไรดีอ่ะหรือไปเดินเบี้ยอย่างเงี้ยทำให้แบบโดนโจมตีอะไรเงี้ยปั๊บทางเม็ดอะไรก็ว่าใดๆก็ว่าไปเนี่ยคืออาจจะมีโดนได้เพราะงั้นเนี่ย เอ ไอ testai เนี่ยเหมือนโดนสะกดข่มอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าโจมตีได้นะ เอ ไอ ก็พยายามแบบหาหมุนหาจังหวะอยู่ครับว่าเฮ้ยจะไปบุกยังไงดีนะเนี่ยก็ใช้เทคนิคขั้นสูงด้วยขยับขุนนะแต่ตำแหน่งเนี่ยครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ทำการแทงเบี้ยเข้ามาก็กะว่าจะเปิดฉากบุกมันซะเลยอะไรเงี้ยแต่สีแดงก็จะแป๊บๆไปทำอะไร <laughs> คือถ้ากินตัดเข้ามาก็ยังไม่ค่อยมีอะไรกันเรือก็ยังไม่สามารถเข้ามาได้นะอาจารย์หนูเทพก็เลยแบบตัดสินใจที่แบบงั้นซ้อนเรือดีกว่านะสีแดงขยับเรือครับก็ขยับเรือบ้างนะอันนี้มันก็จะเป็นตาเดินเพื่อการวนหมากละนะครับเพื่อการดูเชิงว่าเขาจะเดินอะไรนะเนี่ยเดินกันอยู่แค่นี้ ปั๊บอันนี้ก็ เดินมานะคือปกติเวลาเล่นกับ เอ ไอ ถ้าทรงมันเสมอแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็พยายามแบบอย่าไปฝืนนะถ้าเกิดฝืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็พังทุกรายนะอันนี้ก็พยายามเดินก็แก๊กก็แก๊กเพื่อดูว่า เอ ไอ เนี่ยจะพลิกหมากไปตรงไหนนะแล้วอาจจะมีแบบจังหวะที่เขาสามารถพลาดได้ไหมนะ เนี่ยอาจารย์หนูเทพก็เดินอยู่แค่นี้ มันเป็นการเซตทรงนะเพื่อ สู้กับ เอ ไอ นะ อืม เดินอยู่แค่นี้จริงๆนะหมากรุกอะไรวะเนี่ย นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เดินขุนมาในตาเรือกดยั่วๆนะแต่ เอ ไอ ก็ไม่บุกนะไม่เอาดีกว่านะ อันนี้ก็รู้สึกตัวว่าขุนไม่ควรอยู่ตานี้นะแต่เห็นไหมครับว่าการหมุนตัวของ เอ ไอ เนี่ยมันจะมีประเด็นของมันอยู่นะคือ เอ ไอ ก็จะพยายามแบบเอาโคนสไลด์คลิกมายืนแบบให้อยู่ตำแหน่งดีๆมาตั้งรับนะก็แต่ก็จะไม่ผีผามนะขึ้นบงขึ้นไปแล้วไม่มีนะไม่เอานะ ขยับมานี่ก็ ขยับไปเรื่อยๆนะนี่ก็โหดูแล้วเป็นเป็นมูฟที่ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่เวลาเซียนเจอกับ เอ ไอ เนี่ยรูปหมากมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะก็จะตั้งทรงมานะถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบนะว่าเกมนี้จบยังไงก็คือแน่นอนมันก็คือการเสมอใช่ไหมแต่การเสมอเนี่ยมันจะมีแกลบในการดูอยู่ก็คือว่าเราสามารถยึดพื้นที่ได้แค่ไหนหรือว่าเราเป็นต่อตัวหมากไหมเป็นต่อเวลาหรือเปล่าซึ่ง ถ้าเกิดเรื่องพื้นที่เนี่ยสีขาวก็อาจจะดีกว่านะเพราะว่าสีขาวก็ได้ยึดค่อนข้างเยอะกว่าแต่ สีขาวก็ไม่สามารถบุกได้นะสีแดงเองถ้าเกิดว่าไม่ผีผามเนี่ยก็บุกไม่ได้เหมือนกันนะคือจะไปบุกอย่างเงี้ยทิมเบี้ยตรงเนี้ยอันนี้หวานเจี๊ยบเลยนะแบบได้ทางเม็ดมาเนี่ย แต่ถามว่าจะชนะหรือไม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าโหสีขาวเนี่ยก็มี potential ที่ดีขึ้นอย่างทันตาเห็นนะถ้าเกิดว่าเดินได้นะหรือแบบไปเดินไปโดนอะไรแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยแบบแบบเนี้ยก็ก็ลำบากเหมือนกันนะ แต่ในเกมจริงคือมันไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยก็แบบเดินแค่นี้นะอันนี้ก็เป็นทรงที่เสมอกันนะครับสำหรับในเกมนี้นะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยนะและจะเป็นเกียรติอย่างมากจะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะเพื่อเป็นการอนุรักษ์วงการหมากรุกไทยนะสำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ